ตกหนึ่งศูนย์หนึ่งขอบคุณค่ะ
พามากินร้านบุฟเฟ่เนื้อสุกี้ที่ฟินที่ตามปองเข้าร้านมาเลย
สุด
วันนี้ปองเลือกซุปเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกนะคะ ซุปใหม่ล่าสุดกินคู่กับหม่าล่าแซ่บๆกันไปเลยระหว่างรอของมาเสิร์ฟก็ไปตักน้ำไปตักผักไปตักเครื่องเคียงนะ
ระหว่าง
และนี่ค่ะอาหารที่สั่งได้แล้วค่ะทุกคนคือของเยอะฉ่ำมาก ช่วงนี้นะคะเขามีโปรแพ็คหกเก้าแปด รับเนื้อวากิวบิ๊กเบิ้มฟรีแค่บอกโค้ดลับน้ำตก หนึ่งศูนย์หนึ่ง แบบที่ปองบอกตอนต้นคลิปเลย แต่วันนี้ปองมากินแพ็ค แปดเก้าแปด นะคะ นอกจากมีเนื้อวากิวบิ๊กบึ้มแล้วยังมีกุ้งที่แกะเปลือกมาให้เลยด้วยแต่ขอพูดหน่อยเถอะพี่สาว ซุปใหม่ล่าสุดก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกคืออร่อยมากรสชาติเข้มข้นแล้วก็หอมน้ำตกสุดๆ แล้วเขามี dip มาให้ถึงสี่สูตร คือกินกับ dip ฟินมากเวอร์
นอกจาก
เนื้อเขาก็มีอาหารทะเลฟินๆ แล้วก็ขนมตบท้ายอร่อยสุดๆ ปองกินที่ You&I สาขาเดอะมอลล์งามวงวานนะคะ